พี่น้อง ลาวพัฒนาเด้อ ข่อยฝัน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันจันทร์ ที่เท่าไหร่ 19 ติ แม่นบ่ตอม 16 วันเสาร์ โอ้ย 16 วันพฤหัส 17 วันพุธ 18 วันเสาร์ 19 วันอาทิตย์ 19 20 วันจันทร์ติ เอ้า ข่อยฝันจั่งซี้ ข่อยฝันว่าเขา มีคนมาบอกให้ข่อยเอารถไปรีไฟแนนซ์ใหม่ อ่ะ เนี่ยนะ ข่อยจั่งได้ฝันได้สี่ตัว ข่อยฝันเลขลาวมักฝันได้สี่ตัว วันนี้ดอกร้อยละ 1.5 พะนะ รีไฟแนนซ์ใหม่นั่น เนี่ยนะ หูเมียตื่นขึ้นสะดุ้งตื่นพี่น้อง บัดนี้ ตกใจสะดุ้งตื่น ข่อยคือบ่มีปัญหาหยัง ข่อยคือแต่ไปรีไฟแนนซ์พะนะ ตี 4:25 นาที ข่อยก็เลยคิดว่ามันสิเป็นเลขลาวตัวนี้ เอ้า เจ้าคือว่าคือข่อยบ่ ผู้ใดมักกะนำเด้อพี่น้อง บ่มักกะแล้วแต่เด้อ มีแนวดีมาแบ่งปัน บัดนี้เว้าบ่สุดตัวให้ตีเอาบัดนี้ กันงวดที่แล้วว่าฝันว่าจับกบสามตัว เจ้าของตี 379 เจ้าของก็บ่ลงเบิด บัดนี้สิเว้าบ่สุอย่างละที่ฝัน เอา หามันเข้ากัน ลองเบิ่งพี่น้อง เสี่ยงเบิ่งกัน ผู้ใดมักเสี่ยง คันมันบ่ออกลาว มันก็ต้องออกไทย อันนี้ข่อยว่ามันสิไปออกไทยนี่ รัฐบาลไทยนี่ อันนี้ข่อยว่า ข่อยคิดว่าสิเป็นรัฐบาลไทยอันนี้ อันนี้ข่อยสิว่าสิเป็นรัฐบาลลาวเนาะ ขอให้โชคดีมีตังค์ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า